วันนี้ดิมจะพาเที่ยวชมที่ดินหน้ากว้างติดถนนลาดยาง2เลนค่ะ อยู่ในแหล่งชุมชนน้ำประปาไฟฟ้าพร้อมเลย ที่ดินแปลงนี้นะคะ เป็นทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้า หน้ากว้างติดถนนเส้นนี้เลยค่ะ อยู่ที่ 185 เมตรทางทิศใต้นะคะ เนื้อที่ 10 ไร่ 2 งาน 26 ตารางวาค่ะ อยู่ตำบลเขาขลุง อำเภอบ้านโป่ง จังหวัดราชบุรี เป็นโฉนดนส4จขุดแดงนะคะ เหมาะเปิดกิจการห้องเช่าร้านค้าหรือว่าเป็นที่ดินจัดสรรได้เลย ทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้าหน้ากว้างสวยมากๆเลยค่ะ ผังที่ดินค่ะตามที่ดีมแนบไว้ตรงนี้เลย นี่ค่ะที่ดินของเรานะคะ หน้ากว้างฝั่งตรงข้ามนะคะ ก็มีเป็นที่ดินจัดสรรแล้วก็เป็นสวนทุเรียนค่ะ บริเวณรอบๆแถวนี้นะคะ ก็มีโรงงานอุตสาหกรรมนะคะ แล้วก็เป็นที่อยู่อาศัยห่างจากเซเว่นอีเลฟเว่นนะคะ CJ วัดไผ่สามเกาะเพียง 3.6 กิโลเมตรค่ะ ด้านหลังของที่ดินนะคะ ก็มองเห็นวิวภูเขาด้วยทางทิศเหนือค่ะ นี่ค่ะบรรยากาศรอบๆของที่ดินนะคะ ปัจจุบันที่ดินไม่ได้ทำอะไร เป็นพื้นที่โล่งๆตรงนี้เลยค่ะ ท่านใดที่กำลังมองหาที่ดินลักษณะนี้อยู่ราคาไม่แพงนะคะ เป็นทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้า หน้ากว้าง สาธารณูปโภคทุกอย่างพร้อมลักษณะนี้อยู่สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยค่ะ หรือว่าติดต่อนัดชมได้ทุกวัน หน้าที่ดินหันหน้าไปทางทิศใต้นะคะ เพื่อนบ้านฝั่งตรงข้ามเป็นสวนทุเรียนกัน ส่วนด้านข้างฝั่งทางทิศตะวันตกนะคะ ถัดไปประมาณ 100 เมตร ก็เป็นโรงงานอุตสาหกรรม ที่ดินแปลงนี้จะเปิดห้องเช่าก็ดีเลยค่ะ บรรยากาศดี การเดินทางสะดวกสบาย มีรถสัญจรผ่านไปมาตลอดทั้งวันเลยนะคะ หรือว่าเป็นที่ดินจัดสรรได้เลย สูงกว่าระดับน้ำทะเลค่ะ อยู่ที่ 31 เมตร หรือว่าจากที่ดินค่ะไปยังกรุงเทพเริ่มต้นที่ขนส่งสายใต้ใหม่นะคะ เพียง 86 กิโลเมตรเท่านั้น หรือว่าด่านทางด่วนของท่ามะกานะคะ ห่างจากที่ดินก็เพียง 30 กิโลเมตรค่ะ นี่ค่ะบรรยากาศรอบๆ สาธารณูปโภคเรามีให้ทุกอย่างพร้อมเลยนะคะ ที่ดินแปลงนี้ห่างจากโรงพยาบาลบ้านโป่งที่ว่าการอำเภอบ้านโป่งค่ะ เพียง 23 กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะคะ หรือว่าติดต่อนัดชมได้ทุกวันเลยค่ะ เนื้อที่ 10 ไร่ 2 งาน 26 ตารางวา เป็นโฉนดนส4จขุดแดงนะคะ ตำบลเขาขลุง อำเภอบ้านโป่ง จังหวัดราชบุรี สาธารณูปโภคทุกอย่างพร้อม ใกล้ร้านค้าร้านอาหาร มีรถสัญจรผ่านไปมาตลอดทั้งวันเลยค่ะ ที่ดินแปลงสวยแปลงนี้ เป็นอีกหนึ่งแปลงที่น่าสนใจมากๆเลยค่ะ